คนส่วนใหญ่ที่ชอบไปเที่ยวสวนสัตว์นั้น ต่างก็อยากจะใกล้ชิดกับสัตว์ต่างๆนานาชนิด ที่เราเองก็ไม่สามารถพบเจอกันได้ง่ายๆในชีวิตประจำวัน แต่ท่านผู้ชมทราบหรือไม่ครับ ว่ามีสัตว์อีกหลายชนิดเช่นกัน ที่ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสวนสัตว์ได้ อาจจะเป็นเพราะว่าสัตว์เหล่านั้นเป็นสัตว์ที่หายาก หรือไม่ สัตว์เหล่านั้นก็ไม่สามารถเจริญเติบโตภายใต้การดูแลของมนุษย์ได้ ซาวลา สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีรูปร่างคล้ายกับแพะผสมกับเลียงผา ที่ถูกค้นพบครั้งแรกในประเทศเวียดนาม ในช่วงปีคริสตศักราช 1992 โดยเจ้าสัตว์ชนิดนี้ จะมีลักษณะที่เด่นก็คือมีลายสีขาวอยู่บริเวณใบหน้า และมีเขาที่โค้งยาวและแหลมคม ซึ่งเขาของซาวลานั้น สามารถยาวได้มากกว่า 50 เซนติเมตร จึงทำให้มันได้รับสมญานามว่าเป็นยูนิคอร์นแห่งเอเชีย โดยซาวลามีพฤติกรรมชอบออกหากินตามลำพัง และจะสามารถพบได้เฉพาะในเขตป่าทึบ ของชายแดนประเทศลาวกับเวียดนามเท่านั้น ซึ่งในครั้งหนึ่ง เจ้าหน้าที่ป่าไม้เวียดนามเคยนำสัตว์หายากประเภทนี้ 10 กว่าตัว เดินทางออกจากป่าเพื่อมาทดลองเพาะเลี้ยงขยายพันธุ์ ไว้ที่ภายในสถานที่ฟื้นฟูแห่งหนึ่ง แต่ทว่าพวกมันก็เริ่มล้มตายทีละตัวจนหมดภายในเวลาไม่กี่เดือน นั่นก็เป็นเพราะว่าสาวลาไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ นอกถิ่นที่อาศัยธรรมชาติของพวกมันนั่นเอง กอริลลาภูเขา สัตว์ที่กระจายพันธุ์อยู่เฉพาะในเขตเทือกเขาวีลุงกา เทือกเขาที่เป็นพรมแดนของประเทศจำนวน 3 ประเทศ ได้แก่ประเทศคองโก รวันดา และอูกันดา โดยกอริลลาภูเขาจะถูกแบ่งออกเป็น 3 ฝูง ซึ่งฝูงแรกจะมีชื่อเรียกว่าวีลุงกา ฝูงกอริลลาภูเขาที่อาศัยอยู่ในเทือกเขาวีลุงกา ฝูงที่ 2 จะมีชื่อเรียกว่ามาจาฮิงจา สามารถพบได้ในทางตอนใต้ของประเทศอูกันดา และฝูงที่ 3 ที่มีชื่อเรียกว่าบวินดี ที่สามารถพบได้ในอุทยานแห่งชาติบวินดี ที่ตั้งอยู่ในประเทศอูกันดา โดยเจ้ากอริลลาภูเขานั้น ถูกค้นพบครั้งแรกในปีคริสตศักราช 1902 จากคณะนักวิทยาศาสตร์ที่เข้าไปสำรวจป่าแอฟริกา แต่ในช่วงทศวรรษที่ 60-70 พวกมันกลับถูกล่าและถูกคุกคามที่อยู่อาศัยจากมนุษย์อย่างหนัก ทำให้ประชากรกอริลลาภูเขาลดจำนวนลง และเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์เป็นอย่างมาก ทำให้ไดแอน ฟอสซี่ นักวานรวิทยาหญิงชาวอเมริกัน ได้ทำการจัดตั้งโครงการอนุรักษ์กอริลลาภูเขาขึ้นมา ซึ่งโครงการนั้นก็ยังคงดำเนินมาจนถึงทุกวันนี้ และถึงแม้ว่าในปัจจุบัน จะมีการเปิดให้นักท่องเที่ยวสามารถเข้าชมกอริลลาภูเขาได้ แต่ก็ยังถือเป็นเรื่องที่ค่อนข้างทำได้ยากลำบาก เนื่องจากแหล่งที่อยู่อาศัยของกอริลลาภูเขานั้น สามารถเดินทางเข้าถึงได้ยากมาก และยังมีกฎข้อห้ามที่เข้มงวดอีกหลายประการ ที่ผู้ที่ต้องการเข้าชมกอริลลาภูเขานั้น จะต้องปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัด ไม่ว่าจะเป็นการห้ามใส่เสื้อผ้าที่มีสีสันฉูดฉาด การห้ามรับประทานอาหารหรือสูบบุหรี่ การห้ามส่งเสียงดัง และที่สำคัญ ห้ามจ้องตาและห้ามเข้าใกล้กอริลลาภูเขาเกินกว่า 7 เมตร ซึ่งนักท่องเที่ยวทุกคนนั้น จะมีเวลาในการเยี่ยมชมกอริลลาภูเขาได้คนละไม่เกิน 2 ชั่วโมง อีกทั้งการเข้าชมกอริลลาภูเขา ไม่ได้หมายความว่าคุณจะสามารถพบเจอตัวกอริลลาภูเขาได้ในทุกครั้งอีกด้วย หมึกโคลอสเซล หมึกสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่เคยถูกค้นพบ และยังเป็นสัตว์ที่มีความลึกลับและหายากที่สุดสายพันธุ์หนึ่ง โดยมีการคาดการณ์ว่า หากเจ้าหมึกสายพันธุ์นี้สามารถอยู่รอดจนตัวโตเต็มวัยได้ มันจะมีความยาวได้ถึง 14-20 เมตร ซึ่งถิ่นอาศัยของเจ้าสัตว์ชนิดนี้มีบริเวณหลายพันกิโลเมตร เริ่มตั้งแต่ทวีปแอนตาร์กติกาไปจนถึงทางตอนใต้ของทวีปอเมริกาใต้ ทางตอนใต้ของทวีปแอฟริกา และทางตอนใต้ของนิวซีแลนด์ โดยหนวดของหมึกสายพันธุ์นี้ จะมีลักษณะเป็นปุ่มดูดและมีตะขอที่แหลมคม และมันยังมีดวงตาที่ใหญ่ที่สุดในอาณาจักรสัตว์ และมันยังเป็นศัตรูตัวฉกาจของวาฬสเปิร์ม เนื่องจากมีการพบบาดแผลบนหลังของซากวาฬจำนวนมาก ที่มีร่องรอยคล้ายกับถูกปุ่มดูดและตะขอของหมึก ซึ่งการพบเจอเจ้าหมึกสายพันธุ์นี้ ได้เริ่มต้นในปีคริสตศักราช 1925 โดยในครั้งนั้นมีการค้นพบหนวดของหมึกขนาดใหญ่2เส้น ตกค้างอยู่ในกระเพาะอาหารของซากวาฬสเปิร์ม และต่อมาในปีคริสตศักราช 1981 เรือลากอวนของรัสเซีย ก็สามารถลากอวนติดซากหมึกโคลอสเซลที่มีความยาวกว่า 4 เมตร ได้ที่บริเวณนอกชายฝั่งทวีปแอนตาร์กติกา และในปีคริสตศักราช 2005 ก็มีการจับภาพของหมึกโคลอสเซลได้ ที่บริเวณนอกชายฝั่งหมู่เกาะจอร์เจียใต้ ในขณะที่มันกำลังไล่ล่าปลาไม้จิ้มฟันแอนตาร์กติกา ที่ระดับความลึก 1,625 เมตร ซึ่งถือเป็นการจับภาพหมึกสายพันธุ์นี้ขณะยังมีชีวิตได้เป็นครั้งแรก แต่ทว่าในปีคริสตศักราช 2007 หมึกโคลอสเซลขนาดใหญ่ที่ยังมีชีวิตอยู่ ถูกจับได้โดยเรือหาปลาซานเอสไปลิง ที่บริเวณนอกชายฝั่งทวีปแอนตาร์กติกา ซึ่งถือว่าเป็นหมึกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยถูกมนุษย์จับได้อีกด้วย อินดรี สัตว์ที่สามารถพบเจอได้เฉพาะบนเกาะมาดากัสการ์และมันยังเป็นลีเมอร์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดที่ยังคงหลงเหลืออยู่ โดยมันมีความยาวตั้งแต่หัวจรดโคนหางประมาณ 60-70 เซนติเมตร และสามารถยาวได้ถึง 120 เซนติเมตร ที่บริเวณลำตัวของมันมีขนสีขาวผสมกับสีดำ และมีใบหูที่กลมคล้ายกับแพนด้า ชอบกินอาหารจำพวกใบไม้และหน่ออ่อนของต้นไม้ มีพฤติกรรมชอบอยู่รวมกันเป็นฝูงขนาดใหญ่ ซึ่งภายในฝูงของพวกมันนั้น มักจะมีความสัมพันธ์กันแบบครอบครัว และจะจับคู่แบบคู่ครองเดียวตลอดชีวิต อีกทั้งเสียงร้องของสัตว์ประเภทนี้ ยังสามารถได้ยินไปไกลถึง 3 กิโลเมตร ซึ่งพวกมันจะใช้เสียงร้องเพื่อเป็นการสื่อสาร และใช้เพื่อเป็นการประกาศอาณาเขตนั่นเอง พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำคือสถานที่จัดแสดงให้เห็นการใช้ชีวิตของสิ่งมีชีวิตใต้น้ำที่เราแทบจะไม่มีโอกาสได้เห็นได้ง่ายๆ ซึ่งแต่ละสถานที่ที่ทำการจัดแสดงนั้น ก็มักจะพยายามรวบรวมสัตว์น้ำที่หายากต่างๆเอาไว้ อย่างเช่นการแสดงโชว์วาฬเพชฌฆาต รวมไปถึงฉลามอีกหลากหลายสายพันธุ์ ที่คุณสามารถเห็นได้ภายในตู้ที่ถูกจัดแยกกันเอาไว้ แต่ท่านผู้ชมเคยสังเกตไหมครับ ว่าสถานที่จัดแสดงโชว์ทุกแห่งบนโลก จะไม่มีการจับฉลามขาวมาไว้โชว์เลย ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าในปีคริสตศักราช 1950 มีการนำฉลามขาวมาจัดแสดงโชว์เป็นครั้งแรก แต่ทว่าฉลามขาวตัวนั้นก็ได้จบชีวิตลงอย่างปริศนา และสามารถมีชีวิตอยู่ในพิพิธภัณฑ์ได้เพียงแค่1วัน ซึ่งภายหลังก็มีอควาเรียมหลายแห่ง ที่พยายามจับฉลามขาวมาโชว์ในสถานที่ของตัวเอง แต่พวกเขาก็ต้องยุติการโชว์ของเจ้าฉลามขาวไป เนื่องจากมันได้จบชีวิตลงภายในเวลาไม่กี่วันเช่นกัน และในปีคริสตศักราช 2004 พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำมอนเทเรเบย์ก็สามารถจับฉลามขาวมาแสดงโชว์ได้นานที่สุดถึง 16 วัน และพวกมันก็สามารถมีชีวิตอยู่ได้หลายเดือน ซึ่งฉลามส่วนใหญ่ที่ทางพิพิธภัณฑ์มอนเทเลเบย์จับมานั้น จะถูกจับมาด้วยตะข่ายตกปลาในขณะที่ฉลามยังเยาว์วัย และถึงแม้ว่าฉลามเหล่านั้นจะสามารถอยู่รอดชีวิตในอควาเรียมของเขาได้ แต่ทว่าท้ายที่สุด พวกเขาก็ต้องทำใจปล่อยมันกลับสู่ธรรมชาติไป เนื่องจากฉลามขาวบางตัวไม่ยอมกินอาหาร จนมาถึงในปีคริสตศักราช 2017 ฉลามขาวขนาดใหญ่ตัวหนึ่ง ได้ถูกจับและนำมาโชว์ไว้ในพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งผลปรากฏว่า ฉลามขาวตัวนี้ก็สามารถมีชีวิตอยู่ได้เพียงแค่ 3 วันเท่านั้น ซึ่งจากการวิเคราะห์การตายของฉลามทั้งหมดนั้น เหล่านักสัตววิทยาพบสาเหตุหลักๆอยู่ 2 เรื่องด้วยกัน นั่นก็คือเรื่องอาหารการกินของพวกฉลามขาว เนื่องจากฉลามขาวจะกินเฉพาะเหยื่อที่ยังมีชีวิตอยู่เท่านั้น แต่อควาเรียมส่วนใหญ่นั้น มักจะให้อาหารฉลามขาวจากสัตว์ที่ตายแล้ว เนื่องจากการให้อาหารที่ยังมีชีวิตอยู่ ขัดกับจรรยาบรรณและข้อบังคับของอควาเรียม และสาเหตุที่ 2 ก็คือพฤติกรรมของฉลามขาวนั้น เป็นสัตว์ที่จะต้องเคลื่อนที่ด้วยความเร็วอยู่ตลอดเวลา และมีนิสัยที่ชอบว่ายน้ำไปข้างหน้าอย่างเดียวเท่านั้น ดังนั้นตู้ที่จะทำการเลี้ยงฉลามขาวไว้ได้นั้น จะต้องมีความกว้างและใหญ่อย่างมาก อีกทั้งตู้ที่ถูกล้อมรอบไปด้วยกระจกนั้น ยังเป็นการรบกวนคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของฉลามขาวทำให้ฉลามขาวเกิดความรู้สึกสับสน จนทำให้มันไม่ยอมกินอาหาร แม้ว่าอาหารของมันจะเป็นเหยื่อที่มีชีวิตอยู่ก็ตาม